แต่งหน้ายังไงให้คะแนนเป็นต่อกับการเป็น SA ที่ Dior ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Mos นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้ Mos จะมาแชร์เทคนิคนะคะในการแต่งหน้าถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่อยากจะเป็น SA ของแบรนด์ Dior ค่ะ อย่างที่ Mos ได้บอกไปในหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้นะคะว่า SA แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป ซึ่ง SA ของแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะบ่งบอกความเป็นตัวตนของแบรนด์นั้น ๆ ด้วย เพราะถือว่าตัว SA เองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบหลักนะคะที่ทำให้คนที่เดินเข้ามาในร้านแบรนด์เนมเนี่ยเขามองว่าแบรนด์เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองทำให้จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าสำคัญมากเพราะว่าเป็น first impression นะคะเห็นปุ๊บแล้วก็แบบ เอ๊ะ คลิกเลยคนนี้เนี่ยอยากร่วมงานด้วยแบบนี้นะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยคุณเข้าไปสัมภาษณ์งานเข้าไปยื่น CV นะคะเขาเห็นภาพลักษณ์การแต่งตัวการแต่งหน้าของคุณเนี่ยเขาก็บอกได้เลยว่าโอ้โห หน้าตาแบบนี้นะคะทำผมแบบนี้เนี่ยพอมองปุ๊บแล้วเห็นภาพเลยว่าถ้าใส่ยูนิฟอร์มของเขาเนี่ยจะต้องสวยแน่นอน เหมาะกับแบรนด์แน่นอนนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการแต่งหน้านะคะแล้วก็การแต่งตัวถึงสำคัญมากๆในการจะสมัครเป็น SA ในร้านแบรนด์เนมค่ะ ในคลิปก่อนนะคะโมสบอกถึงการแต่งหน้าถ้าอยากเป็น SA ของแบรนด์ Gucci ใช่ไหมคะ คลิปนี้เรามาเจาะลึกกันค่ะที่แบรนด์ Dior ค่ะ เพราะว่าตัวโมสเองนะคะเป็นอดีต SA ของ Dior นะคะทำให้รู้ว่าทางแบรนด์ชอบแบบไหนนะคะจากการที่ไปสัมภาษณ์มา แล้วตัวโมสเองเนี่ยทำ Dior มาถึง 2 สาขาด้วยกันนะคะ เวลาที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์ทั้ง 2 สาขา แล้วทั้ง 2 สาขานี้ก็เลือกโมสทั้ง 2 สาขาเลยค่ะ ก็กลายเป็นว่าตัวโมสเองเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะเลือกทำงานกับสาขาไหนดี เพราะว่าทั้ง 2 ที่เนี่ยต้องการตัวทั้งหมดเลยนะคะโมสบอกได้เลยว่าเทคนิคเคล็ดลับของโมสค่ะอย่างแรกเลยก็คือการแต่งหน้าให้มันเหมาะสมกับแบรนด์นั่นเอง วันนี้โมสมาแชร์ให้ เริ่มกันเลยค่ะที่เทคนิคแรก Hola ในส่วนของแบรนด์ Dior เขามีการแต่งหน้าที่หลากหลายให้กับพนักงานมากนะคะ จะไม่ใช่แค่แบบ natural look ธรรมดาแล้วก็จบไป แต่ว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากกว่านั้นค่ะ อย่างเช่นแบบแรกเลยค่ะ ทางแบรนด์ Dior จะแนะนำให้ทาง SA นะคะแต่งหน้าแบบ natural look อันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการแต่งหน้าแบบธรรมชาติที่หลาย ๆ แบรนด์ก็แนะนำเหมือนกันหมดแล้วนะคะ ก็คือแต่งหน้าให้มีสีสันแบบธรรมชาตินะคะปัดแก้มแบบพอดี ทาตาแบบพอดี ทาปากสีนูดนะคะ หรือว่าทาด้วยลิปบาล์มหลักๆ เลยคือแต่งออกมาแล้วจะต้องดูสะอาดนะคะ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยจะต้อง touch up นะคะ ให้ลุคของคุณให้หน้าของคุณเนี่ยดูสวยดู fresh อยู่ตลอดเวลานั่นเอง โดยการแต่งหน้าแบบธรรมชาตินี้นะคะ ก็จะใช้ได้กับทุกลักษณะสีผิวเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนผิวขาวหรือว่าบางคนเป็นผิวสีเข้มนะคะ ก็แต่งหน้าให้เข้ากับโทนสีผิวของคุณได้เลยค่ะ
Hola.
และการแต่งหน้าอีกหนึ่งแบบที่จะสามารถดึงดูดใจผู้ให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ดึงดูดสายตาเวลาที่เราเดินเข้าไปยื่น CV สำหรับแบรนด์ Dior เนี่ยก็คือการแต่งหน้าด้วยสี Rouge Dior นั่นเองค่ะหลายคนก็น่าจะรู้จักแล้วนะคะว่าสี Rouge 999 นะคะซึ่งเป็น number สีของ Dior ซึ่งเป็นสี iconic ของแบรนด์นะไม่ว่าจะเป็นลิปสติกเอยอะไรเอยนะคะก็จะเน้นสีนี้เป็นสีหลักทำให้สีนี้เนี่ยเป็นสีที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของแบรนด์ด้วยค่ะเวลาที่คุณอยากแต่งหน้าในลักษณะของ Rouge Dior นะคะโมสแนะนำว่าให้แต่งแบบนี้นะคะก็คือตาเนี่ยจะเป็นการกรีดตาที่เฉี่ยวขึ้นมาหน่อยแล้วก็ทาลิปสีแดงซึ่งต้องเป็นแดง 999 ของ Dior เท่านั้นนะคะถึงจะเรียกว่าเป็นสีแดงที่ถูกต้องตามกฎระเบียบค่ะสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสีแดงมันถึงถูกระเบียบได้คะเพราะว่าสีแดงตรงนี้นะคะจะเป็นสีที่สร้างความเซอร์ไพรส์นะคะให้กับผู้พบเห็นแล้วยังบ่งบอกถึงความ
Okay.
feminine ความเป็นผู้หญิงในตัวของเราเองด้วยค่ะสีแดงนี้เป็นสีแดงที่แบบออกส้มๆหน่อยๆออกชมพูนิดๆนะคะจะไม่ได้แดงแบบแดงแดงเลยสีแดงนี้นะคะจะเป็นสีแดงที่มหัศจรรย์มากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสีผิวของคุณด้วยบางคนที่มีผิวสีเข้มนะคะสีออกผิวน้ำผึ้งหน่อยทาไปแล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นแดงที่ติดส้มนะแต่ว่าพอเป็นผิวที่เป็นผิวสีอ่อนผิวสีขาวนะคะทาสีเดียวกันไปแต่ว่าทาออกมาแล้วมันกลายเป็นแดงที่แบบติดชมพูนิดๆค่ะนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสีแดงสีนี้ถึงเป็นสี iconic ของ Dior เพราะว่ามันมีความน่าสนใจแบบนี้ค่ะ และลุคต่อมานะคะลุคที่ 3 ที่โมสแนะนำว่าให้คุณแต่งหน้าแบบนี้เข้าไปสมัครในแบรนด์ของ Dior ค่ะก็เป็นการแต่งหน้าแบบโทนสี Rosewood นะคะก็จะเป็นการแต่งหน้าที่เน้นความธรรมชาติแต่ว่ามีความพิเศษขึ้นมาโดยการเพิ่ม smoky eye แบบอ่อนๆเข้าไปบนดวงตาของคุณปัดแก้มด้วยสีชมพูอ่อนๆนะคะแล้วก็ปากจะเป็นปากสีชมพูซึ่งเป็นชมพูธรรมชาตินะคะจะไม่ใช่ชมพูแปลนนะแต่เป็นชมพูแบบชมพูอ่อนๆชมพูที่ดูแล้วมีสุขภาพดีค่ะการแต่งหน้าแบบนี้นะคะใน Dior จะมีความหมายถึงว่าเป็นการที่แสดงการระลึกถึงชีวิตในวัยเด็กของคริสเตียน Dior ค่ะด้วยสีต่างๆที่ดูเป็นสีที่ธรรมชาตินะคะเป็นสีอ่อนๆแล้วก็มีความสดใสมีความเป็นเด็กนั่นเองนอกจากงานกลางวันแล้วนะคะจริงๆทั้ง3แบบนี้คุณเลือกแบบที่เหมาะกับตัวเองนะแล้วก็แต่งหน้าแบบนั้นเพื่อเข้าไปสมัครงานกับ Dior ได้เลยหรือใครที่มีโอกาสสัมภาษณ์งานก็เลือกแบบใดแบบหนึ่งที่มันเหมาะกับบุคลิกของคุณแล้วก็แต่งแบบนั้นเข้าไปสัมภาษณ์ได้เลยค่ะแต่เวลาที่เข้าไปทำงานแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยด้านในก็จะมีอะไรที่มันรายละเอียดเยอะกว่านั้นลุคที่โมดให้ไปทั้ง3ลุคแรกนะคะจะเป็นลุคสำหรับกลางวันแต่ว่าเวลาที่เข้าไปทำงานจริงๆเนี่ยมีการแต่งหน้าของ
Okay.
SA สำหรับลุคกลางคืนด้วยค่ะสำหรับลุคการแต่งหน้ากลางคืนนะคะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆค่ะเพราะว่าการแต่งหน้าเนี่ยจะออกมาเป็นโทนแบบนี้เลยค่ะ การแต่งหน้าแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นเวลาที่มีอีเวนต์ในช่วงเวลากลางคืนนะคะเราจะเรียกโทนแต่งหน้าแบบนี้ว่า night blue นั่นเองค่ะ night blue นะคะจะเป็นการทาตาด้วยสีฟ้านะคะซึ่งมีความแฟนตาซีมากๆ แล้วก็มีการ smoky eye เบาๆด้านใน ส่วนลิปสติกค่ะก็จะเป็นลิปสติกสีธรรมชาติค่ะเพราะว่าเราอยากจะเน้นในช่วงตาให้มันดูโดดเด่นนะใครที่เคยไปงานของแบรนด์ Dior ในช่วงกลางคืนนะคะจะเห็นว่า SA เนี่ยแต่งหน้าแบบนี้กันเลย ซึ่งลุคนี้นะคะในแบรนด์ Dior เนี่ยจะมองว่ามันเป็นลุคที่มีความ elegant นะคะมีความหรูหราเหมือนกับท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะเราก็ยังแสดงถึงความรักที่ Christian Dior เนี่ยมีต่องานเต้นรำงานปาร์ตี้ต่างๆอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าแต่ละแบบเนี่ยมีความหมายซ่อนอยู่นะคะแล้วก็เวลาที่คุณแต่งหน้าแบบนี้เข้าไปสัมภาษณ์งานนะคะแล้วคุณบอกถึงเรื่องราวที่โมสได้ให้คุณไปนะมันแปลว่าคุณทำการบ้านมาโมสบอกได้เลยว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้คุณได้คะแนนเพิ่มแน่นอน และโมสก็ต้องบอกนะคะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าเท่านั้น ยังมีในเรื่องของสีผม สีเล็บการแต่งตัวต่างๆ ก็มีผลด้วยใครที่อยากฟังเพิ่มนะคะคอมเมนต์มาเลยว่าฟังอีกนะคะ เดี๋ยวโมสจะรวบรวมข้อมูลและสรุปมาให้ในคลิปต่อๆไปนะ และหนุ่มๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วฝั่งของผู้ชายล่ะถ้าเป็น SA ผู้ชายต้องแต่งหน้ายังไงแต่งหน้าหรือเปล่า แล้วผมมาทำยังไง หนวดไว้ได้ไหมทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างจริงๆ บอกได้เลยว่ามันมีความละเอียดยิบย่อยมากเลยนะคะใครที่อยากฟังอีกนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะเดี๋ยวโมสจะเอามาแชร์ให้ในคลิปต่อๆไปแน่นอนนะคะวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์สำหรับการเตรียมตัวเพื่อเป็น SA กันนะ แล้วมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios.